สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ชัยนะคะค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีจ้า
วันนี้นะคะก็มาเป็นวันส่งมอบรถให้กับพี่ชัยสิรินะคะลูกค้าเก่าน้องรัฐเองนะคะ
ครับ ครับ
พี่ชัยมีความรู้สึกไงบ้างทำไมถึงกลับมาซื้อรถฟอร์ดแล้วก็มาเลือกมาซื้อกับน้องรัฐ
ที่บ้านใช้ฟอร์ด3คัน
โอ้ ลูกค้าเก่าฟอร์ด
เรนเจอร์2คัน
ค่ะ
แล้วก็ EVEREST คันหนึ่งนี่มาซื้อคัน
อืม ค่ะ
ครับผม
ทำไมถึงยังกลับมาซื้อกับหนูพี่
เออ
เอาความรู้สึกเลยความ
ความรู้สึกนะความรู้สึกคือ รถไอ้กันก็คือรถไอ้กัน เข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
ความรู้สึกนะเหล็กทั้งคันมันดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็เครื่องที่ผมซื้อนี่ตัวก่อนเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นตัว 2,000 เทอร์โบฮะ ผมใช้มาประมาณ5ปีละ
อืม
ประมาณ5ปีละ
ค่ะ
ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยงอแง
อืม
ครับผมแล้วก็นี่ก็ อยากได้คันใหม่ก็เลยมาซื้ออีกคันหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
แล้วการบริการต้อนรับของน้องน้องเซลลัตตี้เป็นไงบ้าง
ก็
น้องรัฐ
ดีครับผมรู้จักน้องเข้ามา5ปีแล้วนะ คันนี้คันที่2แต่ว่ามีเรนเจอร์คันหนึ่งอีก2คันอันนี้เท่ากับที่บ้านใช้4คันฟอร์ดหมดเลยครับ
ฟอร์หมดเลยแล้วก็ซื้อกับหนู
ใช่ครับ บางคนบอกมีปัญหาผมไม่เห็นใช้มา5ปีไม่เคยมีปัญหาเลยนะ
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยครับผมไปเหนือไปใต้ไปหาดใหญ่ไปเชียงรายขึ้นเขาลงห้วยไม่มีปัญหา
ดีเลยเนาะ
ใช่ครับดีครับ
ค่ะ แล้วของพี่ชัยสิริเนี่ยเป็นการซื้อแบบไฟแนนซ์ด้วยไฟแนนซ์เป็นไงบ้างคะพี่
ก็ดีครับไฟแนนซ์ดีครับ
รวดเร็ว
เพราะว่าเราซื้อของฟอร์ดตลอดแล้วก็มีพิเศษให้เนาะ
ค่ะ
มีพิเศษให้ <laughs> ครับผม
แล้วก็ยังไงฝากพี่ชัยสิริค่ะฝากถึงลูกค้าที่กำลังสนใจรถฟอร์ดแล้วก็ลูกค้าทางบ้านด้วย
อ๋อมีครับผมเพื่อนผมเชียร์ทุกคนเลยครับผมเชียร์ซื้อฟอร์ดหมดเลยครับ ครับผมเพราะว่ารถมันเนี่ยหนักกว่าทุกรุ่นเลย รถรู้สึกจะ2 ตันกว่านะเพราะว่าเรา
ค่ะ
บางคนบอกโอ้เวลาขายไม่ราคาผมไม่สนใจเรื่องราคานะครับผมสนใจืชีวิตสำคัญกว่าอาจจะขาดเหลือกันแค่100,000ไม่กี่หมื่นบาทผมไม่ได้หมายนะอยากจะซื้อรถเนี่ยอย่าไปคิดถึงว่าเวลาขาย
อ ม อืม
เราคิดถึงเราชีวิตเราฝากกับมันปลอดภัยกว่าครับผม
ความปลอดภัย ใช่ ใช่ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงจากลูกค้าคนสำคัญของเรานะคะยังไงน้องรัฐค่ะที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระราม
ใช่ ครับ
5ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ชัยสิริแล้วก็ครอบครัวมากๆนะคะที่ยังเลือกออกรถฟอร์ดแล้วก็เลือกให้หนูบริการ
ครับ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  ครับ ผมมีเพื่อนอีกหลายคนจะซื้ออยู่ผมก็เชียร์อยู่เนี่ยครับผมครับครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะคะลูกค้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะเป็นลูกค้าเก่าที่น่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่ชัยสิริมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับครับ ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ